อเมริกากับจีนเนี่ยตอนนี้เป็นมิตรกันมากๆนะ แล้วเห็นฉากหน้าว่าเป็นยังไงแต่ว่าดูมาตรการที่มันสำคัญจริงอย่างเช่น
อืม
ตอนนี้จีนมี access สามารถที่จะเข้าถึงซอฟต์แวร์ AI ได้ 100% แล้วนะสงครามการค้าในรูปแบบที่จะมานั่งเกทับกันแบบtariff
อืม
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วไงฮะสงครามการค้ากับอเมริกาไม่มีมีแต่ความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ที่มัน
อืม
stable ขึ้นทำไมมันถึง stable ขึ้นสีจิ้นผิงหรือจีนเนี่ยไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงของทรัมป์นะครับ
อืม
แล้วศัตรูที่แท้จริงของทรัมป์เนี่ยเขาคือใคร ศัตรูที่แท้จริงของทรัมป์จริงๆแล้วคือคนที่กลุ่มคนที่อยากจะเอาเขาเข้าคุกเป็นไปได้ไหมแต่ผมก็ตั้งข้อคิดอย่างนี้
อืม
นั่นคือฝ่ายซ้ายเดโมแครตนะครับจีนเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่เขาใช้เล่นแล้วถ้าเกิดเขาจะต่อสู้กับใครเขาต่อสู้กับเดโมแครต
โอ้ อืม
นะฮะ
อืม
ผมจับประเด็นหนึ่งที่อาจจะคนอาจจะหลงๆลืมๆไปแล้วก็โดนข่าว tariff โดนข่าวอย่างอื่นเนี่ยเข้ามากลบไว้นะครับคือเรื่องของ
ค่ะ
TikTok นะ priority ของเขาตอนนี้คือพยายามไกด์ให้เงินหยวนเนี่ยมันมีทิศทางที่ค่อนข้างแข็งค่าเทียบดอลลาร์ไปเรื่อยๆนะแล้วผมเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาตกลงกันไว้กับอเมริกาจริงๆ
อื ม
สงครามการค้ากับจีนมันจบแล้ว นะตอนนี้ก็มีเพียงแต่ว่าแค่ว่าทำตามข้อตกลงที่ว่ากันไว้แล้วมันยังมี issue อีกมากมายระหว่างสหรัฐกับจีนที่มันไม่มีวันจบสิ้นหรอกครับนะแต่ว่าสงครามการค้าในรูปแบบที่จะมานั่งเกทับกันแบบtariff
อืม
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วไงฮะสงครามการค้ากับอเมริกาไม่มีมีแต่ความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ที่มัน
อืม
stable ขึ้นทำไมมันถึง stable ขึ้นทำไมทรัมป์อยากจบ ทำไมเขาประกาศว่ามันจบกันแล้วเพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันเป็นเรื่องที่ต้องคาดเดานะว่าทรัมป์เนี่ย
ค่ะเพราะอะไรคะ ค่ะ
จริงๆว่าถ้าไปวิเคราะห์เขาโดยที่เอาแค่สิ่งที่เห็นเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมานะถูกไหมเพราะว่าเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มาตลอดเวลาแต่ว่าผมพยายามที่จะจับประเด็นหนึ่งว่าเขาต้องการอะไรกันแน่จากจีน
ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องตีความให้ได้ก่อนว่าทรัมป์ จีนเนี่ยหรือสีจิ้นผิงหรือจีนเนี่ยไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริงของทรัมป์นะครับ
อืม
แล้วศัตรูที่แท้จริงของทรัมป์เนี่ยเขาคือใคร ศัตรูที่แท้จริงของทรัมป์จริงๆแล้วคือคนที่กลุ่มคนที่อยากจะเอาเขาเข้าคุกเป็นไปได้ไหมผมก็ตั้งข้อคิดอย่างนี้
อืม
นั่นคือฝ่ายซ้ายเดโมแครตนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นศัตรูกันจริงๆเนี่ยไม่ใช่ทรัมป์กับจีนหรืออเมริกากับจีนหรอก
อา
นะคุณเวลาที่วิเคราะห์เนี่ยมันต้องดูนะดูว่าคนเป็นบุคคลมันไม่มีคนที่ชื่อว่านายสหรัฐอเมริกาหรือว่ามันไม่ได้มีคนที่ชื่อว่านายจีนนะ
อืม
เนี่ยนายทรัมป์นะนายไบเดนนะนายโอบามาอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
นายทรัมป์เนี่ยเป็นศัตรูกับเดโมแครตฝ่ายซ้าย
อืม
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นจีนไม่ใช่ศัตรูของเขานะครับจีนเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่เขาใช้เล่น แล้วถ้าเกิดเขาจะต่อสู้กับใครเขาต่อสู้กับเดโมแครต
อืม
นะ
อืม
ผมจับประเด็นหนึ่งที่อาจจะคนอาจจะหลงๆลืมๆไปแล้วก็โดนข่าว tariff โดนข่าวอย่างอื่นเนี่ยเข้ามากลบไว้นะครับคือเรื่องของ
ค่ะ
TikTok นะ
ค่ะ
TikTok เนี่ย
อาที่เขายืดเวลาไป
มีมันเป็นเรื่องที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยของไบเดนว่า TikTok เนี่ยจะต้อง
อืม
มันเป็นภัยอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย TikTok อเมริกานะจะต้องเป็นของอเมริกันถูกไหมครับ แล้วก็มีแรงบีบมาบอกว่าถ้าไม่ยอมขายกิจการ
อืม
TikTok อเมริกาเนี่ย ก็จะต้องหยุดนะต้องหยุด operation ซึ่งมันก็แบบโอ้โหมันเป็นธุรกิจใหญ่โตมากมายเลย
ค่ะ
คือดูแล้วเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องขาย นะแล้วทรัมป์เข้ามาทำอย่างแรกเลยนะ
ค่ะ
คือเขายกเว้น ยืดเวลาให้ TikTok จำได้ไหมฮะว่าทรัมป์เนี่ยทำสิ่งแรกมันต้องสำคัญมากๆคือเขายืดเวลาให้
อืมๆจำได้
TikTok ออกไปแล้วผมเข้าใจว่าเขายืดมา 2-3 ครั้งแล้วนะ3ครั้ง
ค่ะ
นะไอ้รอบล่าสุดเนี่ยคือ
ค่ะ
deadline เนี่ยว่าจะต้องขายกิจการแล้วถ้าไม่ขายกิจการจะต้องหยุดปฏิบัติหยุด operation เนี่ยคือเมื่อเดือนมิถุนาไง
อะฮะ
แล้วเขายืดออกไปอีกประมาณ 3เดือนก็คือเส้นตายใหม่ก็คือกลางเดือนกันยา
อืม อืม
นะ
อืม
ทีนี้ใครจะเข้ามาซื้อ นะใครจะเข้ามาซื้อตอนที่เขายังดีดีกับอีลอนมัสก์อยู่อ่ะอีลอนมัสก์ก็เป็นคนหนึ่งที่
ค่ะ
เป็นตัวเต็งถูกไหม
สนใจใช่
แล้วก็แต่ว่าเขาจะออกหน้าบอกเอ้ยจะไปเตะให้อีลอนไปเลยอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้ถูกไหมในทางการเมืองอ่ะ
ค่ะ
แต่ณตรงนั้นเนี่ยก็จะมีแบบเดี๋ยวก็มีใครอยากจะ
ค่ะ
bid เข้ามาอีกนะอะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวลองดูคิดดูดีๆนะ
อืม
TikTok เนี่ยคืออะไร
อืม
นะ TikTok คือแพลตฟอร์มโซเชียลอย่างหนึ่ง
อืม อืม
นะ TikTok คือแพลตฟอร์มโซเชียลอย่างหนึ่งในทางการเมืองเนี่ยแพลตฟอร์มโซเชียลสำคัญไหมครับ
ค่ะ
สำคัญมากนะเดี๋ยวนี้มันมีอัลกอริทึมมันมี
ใช่
AI ที่สามารถที่จะ manipulate ผลการเลือกตั้งได้เลยนะหรือว่า
อืมๆ อืม
direction ของการเมืองได้เลยนะทรัมป์เนี่ยเป็นมิตรกับอีลอนตอนนี้ดูเหมือนทะเลาะกันเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เรื่องนี้ทรัมป์เป็นมิตรกับอีลอนมัสก์เนี่ย
อืม ค่ะ
นะคือเขาได้ X มาคือ Twitter ซึ่งถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่แบบ powerful มากที่สุดอันหนึ่งของอเมริกาน่าจะมากที่สุดแล้วแหละ นะครับคือเขาจะตั้งชุดโซเชียลของเขาเองไงใช่ปะก็มีแต่คนตามเขาถูกไหม
ค่ะ
มันยังไง X เนี่ยก็เป็นมีอิทธิพลมากทีนี้
อืม
มันมีอีกอันนึงคือ TikTok เนี่ยซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากขณะที่ต้องมาเป็น
ค่ะ
issue กันขนาดเนี้ย ถ้า นะกลุ่มนักธุรกิจที่จะมาซื้อเนี่ยถ้ากลุ่มนึงเนี่ยเขาจะมาเข้ามาซื้อเนี่ยทรัมป์จะปล่อยให้ใครก็ได้ไหมครับ นะที่จะเข้ามาซื้อเป็นเจ้าของ
อืมไม่อะค่ะ
TikTok อเมริกาเขาทรัมป์จะปล่อยให้ใครก็ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเพื่อนทรัมป์อืม
ถูกไหมเพราะว่าในเมื่อแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีผลอิทธิพลอย่างมากในแง่ของการเมืองถ้าใครได้ไปก็ได้เปรียบถูกไหมครับสามารถ manipulate ผลเลือกตั้งได้เลยเพราะฉะนั้นเขาจะปล่อยให้ตกไปอยู่ในมือของทุนเดโมแครตได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อา
นะถ้าปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ยถ้าโจทย์เป็นอย่างนี้นะลองคิดต่อนะ คือถ้าอย่างนั้นใครจะเข้ามาซื้อที่บอกว่าจะมีคนซื้อใครเข้ามาซื้อผมยังไม่เห็นใครนอกจากอีลอนมัสก์นะครับ
อืม อืม
คนที่เคยสนับสนุนเขาหรือสนับสนุนเขาให้ออกหน้าให้เห็น
อืม แต่แตกคอกันไปแล้วอะแต่แตกคอกันไปเรียบร้อยแล้วจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ด้วย
แต่คนไปแล้ว จริงเหรอครับ
Elon Musk
จริงเหรอครับ
อเมริกาปาร์ตี้
จริงเหรอครับ
อ๋อเล่นละครเหรอคะ
จริงเหรอครับ
<chuckles> คุณณัฐาบอกว่าเล่นละครเหรอ
ถามผมถามย้ำว่าจริงเหรอครับคุณเชื่อเขาเหรอครับจริงเหรอ
เออ
ทำไมเขาถึงแตกคอกันผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่า นะอีลอนมัสก์เป็นนักธุรกิจนะครับเขาอยากเป็นศัตรูกับ
ค่ะ
นักการเมืองที่น่าจะมีต้นทุนทางการเมืองทรงอิทธิพลที่สุดในอเมริกาและในโลกหรือเปล่านักธุรกิจนะ อยากเป็นศัตรูกับนักการเมืองที่ขนาดนี้หรือเปล่าทรัมป์เป็นนักการเมือง
อา อืม
เขาอยากเป็นศัตรูกับนักธุรกิจเจ้าเทคโนโลยี
ค่ะ
AI ซึ่งสำคัญที่สุดในปัจจุบันและรวยที่สุดในโลกเขาอยากเป็นศัตรูกับคนอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
และที่เขาแตกคอกันเนี่ยเขาแตกคอกันเรื่องอะไร
อืม
นะเขาแตกคอกันเรื่องของงบประมาณอีลอนผมย้ำอีกครั้งว่าอีลอนจะมาสนใจอะไรเรื่องงบประมาณขาดดุล
อืม อืม
นะฮะงบประมาณขาดดุลเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของธุรกิจโดยทั่วไปเพราะถ้าเกิดว่านั่งรัดเข็มขัดเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
นะฮะ demand หดเนี่ยใครมาซื้อรถเขาใครมาซื้อสินค้าของเขาเรื่องนี้เขา
ค่ะ อา
concern จริงๆหรือเปล่า และที่มาแตกคอกันนะตรงนี้ผมเชื่อว่าเขายังมีภาพที่แตกคอกันไปจนกระทั่ง
อืม
ดีล TikTok เนี่ยมันสิ้นสุดลง เพราะถ้าเกิดเขายังอยู่ด้วยกันนะแล้วทรัมป์จะเตะ
อืม
TikTok ให้กับอีลอนเนี่ยจะมีแรงต้านมหาศาลเลยนะครับ
อืม
ถูกไหมฮะถ้าอีลอนถูกมองว่าเป็นริพับลิกันเป็นพวกเดียวกับทรัมป์ จะมาคุมทั้ง X แล้วก็ทั้ง TikTok นะแล้วก็จะ manipulate ผลการเลือกตั้ง manipulate ทิศทางของการเมืองไปในทางสีแดงทั้งหมดเลยอย่างเนี้ยใครจะยอมให้เขาแรงต้านจะมหาศาลเลยนะแต่ว่าเขาดูว่าเขาแตกกันนะตอนนี้
อืม
ด้วยเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบ ยังเชื่ออยู่แล้วครับถ้าใครอยากจะเชื่อก็ลองเชื่อดูนะแล้วลองตั้งคำถามดูว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยจะง่ายกว่าไหมถ้าเกิดว่าที่สุดแล้วเนี่ยอีลอนเนี่ยได้
อืม อืม
TikTok ไป ถูกไหมดีกว่าที่อยู่กับทรัมป์นะครับถูกไหมฮะแล้วในแง่ของธุรกิจของเทสลาเนี่ยเขาโดนโจมตีอย่างมากนะตอนที่อยู่กับทรัมป์ตอนนี้เขาดูเหมือนจะแยกกัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ผมบอกตรงเลยว่าผมไม่เห็นทางเลยว่าสองคนนี้จะเป็นศัตรูกันได้ยังไง
อา
นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้
อ๋อก็สมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าสมมุติว่า Elon Musk ได้ TikTok ไป
American Party อะไรผมว่าเป็นเรื่องแบบ ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะนะเอาอย่างนี้นะ
อืม
งั้นย้อนกลับมาว่าตกลงแล้วทรัมป์เขาต้องการอะไรแล้วทำไมถึงอยากจบกับจีน
ค่ะ
ผมจะบอกว่าเขาจบกับจีนอยากให้ความสัมพันธ์กับจีนมัน stable เนี่ยลึกๆแล้วอะไรที่เราไม่รู้ผมเดานะอันนี้วันนี้ต้องเดาเยอะเพราะว่าคุณดีลกับทรัมป์คุณต้องเดาจริงๆมันไม่เดามันไม่ได้คุณเอาแค่เท่าที่เห็นนะคุณโดนเขาโยนไปโยนมาตามเกมของทรัมป์เลยนะถ้าคุณเอาเท่าที่เห็นแล้วคุณไม่ยอมเดาอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
ผมเดาสองอย่างหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ
เขาคุยกับจีนได้เรื่องของ TikTok ว่าจะมีการอนุมัติ ให้ขาย TikTok ได้และคนที่จะได้ไปควรเป็นอีลอน มัสก์ สองคือเขาได้ตกลงกับจีนมาเรื่องของเงินหยวน
อะฮะ
นะว่าเงินหยวนเนี่ยจีนจะทำให้เงินหยวนแข็งค่าขึ้นเทียบกับดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม อืม
เงินหยวนแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์นะครับแต่ว่าอ่อนค่าค่อนข้างมากเลยนะเทียบกับสกุลอื่นเพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนค่ามากไง
อืม
เงินหยวนเป็นเวลาดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยหยวนสบายนะเพราะว่าหยวนอ่อนค่าเทียบกับสกุลอื่นเนี่ยก็คือมันเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
relax เรื่องของเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งแต่ว่าแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์
อืม อืม
มันทำให้ไม่มีเงินทุนไหลออก
ค่ะ
นะครับทีนี้ทำไมต้องแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์
อือฮึ
นะผมเดาอีกนะว่าถ้าเขาตกลงกันว่าจะทำให้จีนจะปล่อยให้เงินหยวนแข็งค่า manage ให้เงินหยวนแข็งค่าเทียบดอลลาร์เนี่ยมันจะเป็นการปรับสมดุลเรื่องของการค้าเนี่ยสมดุลการค้าจะถูกปรับ ให้สมดุลในระยะยาวอย่างโปร่งใส
อืม
นะแล้วก็แบบ
อืม
เป็นธรรมชาติเพราะว่ามีอะไรล่ะครับที่คุณจะปรับสมดุลการค้าได้ดีกว่าเรื่องของค่าเงินถูกไหม
อืม
ถ้าเกิดคุณไปปิดช่องโน้นปิดช่องนี้จีนพยายามหาช่องไปทำ
อืม
transshipping ไปทำอะไรโน่นนี่นั่นเต็มหมดคุณก็พยายามปิดปิดปิดเข้าไปสิแต่ว่าถ้าเกิดค่าเงินเนี่ยมันถูกปรับสมดุลมันเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายนะฮะเงินหยวนแข็งค่าขึ้นเทียบดอลลาร์เป็นผลดีกับสหรัฐโดยลดยอดขาดดุลการค้าเงินหยวนแข็งค่าขึ้นเทียบดอลลาร์เป็นผลดีต่อจีนก็คือเป็นการช่วยปรับช่วยเพิ่มนะเพิ่มพลังของผู้บริโภคของจีนครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ลดพลังของผู้ส่งออกไปเพิ่มพลังของผู้บริโภคมันสอดคล้องกับเงื่อนไขการปฏิรูปเศรษฐกิจของจีนไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นมัน
อืม
เรื่องนี้เป็นการปรับสมดุลทั้งสองฝ่ายนะผมยืนยันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่าง action ของธนาคารกลางจีนน่าสนใจอย่างวันนี้
ค่ะ
ที่มีตัวเลข ไอเงินฝืดออกมาดูน่ากลัวถูกไหมครับธนาคารกลางจีนถ้าเขาลุกลี้ลุกลนแล้วอยากจะ address ปัญหานี้แล้วมองว่ามันเป็นปัญหาจริงๆอ่ะ นะเขาควรจะทำไงต้องฉีดสภาพคล่องนี่ครับ นะต้องมีส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยครับไม่มีนะ
อืม ค่ะ
ดอกเบี้ยเหมือนเดิมแต่ว่า
เพราะจีนก็น่าเห็นตัวเลขมาก่อนแล้วล่ะที่จะประกาศออกมาคงเห็นตัวเลขมาก่อนแล้วล่ะอา
ใช่ แต่ว่าทุกเช้าเนี่ยเขาจะมีการฉีดสภาพคล่องผ่านธุรกรรม reverse repo 7 วัน นะผมนั่งเฝ้าทุกวันอ่ะแล้วก็มีการกำหนดค่ากลางของเงินหยวน
ค่ะ อืม อืม
นะ วันนี้เขากำหนดค่ากลางของเงินหยวน onshore เนี่ย แข็งกว่าค่าประมาณของนักวิเคราะห์เวลาดูว่าเขากำหนดแข็งหรืออ่อนเนี่ยต้องดูทิศทางของเงิน นะทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนในวันก่อนหน้าและในวันนั้น
อืม อืม
แล้วก็ดูว่าโมเดลของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยที่เป็น consensus เนี่ยเขาคิดว่าค่ากลางเงินหยวนควรเป็นเท่าไหร่ นะธนาคารกลางจีนเนี่ยเวลาเขากำหนดค่ากลางเงินหยวนขึ้นมาเนี่ยเราไปมักจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับค่าประมาณตามโมเดลของนักเศรษฐศาสตร์ที่เป็น
อืม
consensus อย่างน้อยของรอยเตอร์ของอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ อือฮึ
เมื่อเช้าเนี่ย PBOC เนี่ยกำหนดค่ากลางของเงินหยวนเนี่ยแข็งค่า นะแข็งค่ากว่าโมเดลของนักเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าเขาพยายามไกด์เงินหยวนให้แข็ง
อืม อืม
นะนึกภาพดูนะเงินเฟ้อติดลบเงินฝืดเนี่ยถ้าคุณกังวลกับเงินเฟ้อจริงๆคุณต้องทำให้เงินมันอ่อนสิ หรือไม่ก็ทำให้มันแบบไม่ต่างกับโมเดลมากก็ได้หรืออันนี้แต่ว่าวันนี้เขากำหนดค่ากลางเงินหยวนให้ค่อนข้างแข็งมากเลยเทียบกับโมเดล
อืม สวนทางกับความรู้สึก
เพราะฉะนั้นคือไม่ได้เงินฝืดตรงนี้ไม่ได้เป็นตัวน่ากังวลเพราะผมเชื่อว่าเขามีดอกเบี้ยที่จะลดได้เยอะอยู่ในมืออยู่ถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีมาตรการกระตุ้นอีกสารพัดเลยไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะหน้านะ
อืม อืม
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของการฉีดสภาพคล่องผ่านธุรกรรม reverse repo 7 วัน เขาฉีดสภาพคล่องนะครับแต่การฉีดสภาพคล่องผ่านธุรกรรม
ค่ะ
RRP 7 วันเนี่ยต้องไปเทียบกับเงินที่มันครบอายุ นะถ้าฉีดสภาพคล่องอย่างวันนี้เขาฉีดสภาพคล่องมาจริงแต่ว่าฉีดน้อยกว่าเงินที่ครบอายุ
อืม ค่ะ
net สุทธิออกมาแล้วเป็น net drain นะคือเป็นการดูดสภาพคล่องสุทธิออกจากตลาด
อะฮะ อืม
นะคือถ้ากังวลเงินเฟ้อจริงเขาไม่ควรดูดสภาพคล่องถูกไหมครับ นะ
ค่ะ
อันนี้เป็น action ที่ผมเห็นเลยว่าทำไมถึงทำอย่างนี้
อา
กำหนดค่ากลางเงินหยวนเนี่ยไกด์ไปในทางแข็งค่าดูดสภาพคล่องออกจากตลาดก็เป็นทิศทางที่ทำให้หยวนแข็งค่า
ค่ะ ยิ่ง
เพราะเขาเนี่ยให้ priority หรือลำดับความสำคัญอย่างแรกเลยเนี่ยคือค่าเงิน
ยิ่งสร้างความซวย
ผมเชื่อว่ามันคือ commitment ที่ไม่ได้เป็นแค่วันแรกที่ผมสังเกตดูนะ
อืม
หลายๆวันมาแล้วเวลาที่โดยเฉพาะเวลาที่เงินดอลลาร์มันแข็งค่าอย่างตอนนี้ดอลลาร์ rebound ถูกไหมครับ เขาพยายามที่จะไกด์เงินแบบนี้ตลอดเลยแล้วดูดสภาพคล่อง ไอ้ตลาดหุ้นมันจะฝืดๆอะไรก็ไม่เป็นไร
อืม
priority ของเขาตอนนี้คือพยายามไกด์ให้เงินหยวนเนี่ยมันมีทิศทางที่ค่อนข้างแข็งค่าเทียบดอลลาร์ไปเรื่อยๆนะแล้วผมเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาตกลงกันไว้กับอเมริกาจริงๆนี่เงื่อนไขที่เขาตั้งใจ
อื ม อืมว่าจะสร้างสมดุลผ่านค่าเงินสร้างสมดุลการค้าผ่านค่าเงิน
commit ใช่ครับ เป็นการปรับสมดุลนะ
อืม
คือเรียกว่าความกังวลของชาวโลกเนี่ยเวลาที่กังวลคือ ถ้า PBOC เนี่ยเขาพยายามกดเงินหยวนหรือปล่อยให้มันอ่อนค่าไป
อืม
เยอะๆอย่างเงี้ยตลาดจะ panic มาก เพราะนั่นคือการแสดงความไม่เป็นมิตรกับอเมริกา
อืม อืม
นะแล้วเป็นสิ่งที่ตลาดการเงินเนี่ยกลัวที่สุดก็คือการที่จีนจะใช้เงินหยวนเป็นอาวุธ กดเงินหยวนให้อ่อนค่าลงมากๆเพื่อที่จะส่งออกเงินฝืดไปทั่วโลกอะไรแบบนี้ แล้วก็โจมตีอเมริกาผ่านการกดค่าเงินหยวนให้อ่อนค่าอันนี้เป็นจุดตายของตลาดการเงินโลกเลยนะที่คนกังวล
อืม อืม
แต่ว่าถ้าจีนมาด้วยท่านี้แล้วผมก็ confirm มากี่วันกี่เดือนแล้วอะว่าเราทำแบบนี้มาตั้งแต่ผมน่าคิดว่าตั้งแต่การเจรจาที่สวิสหรือที่ลอนดอนอะไรแบบนี้ตั้งแต่สวิตเซอร์แลนด์หรือลอนดอน จำได้นะแล้วเขาจะมี action แบบนี้ตลอดมาถ้าเราดูลึกๆอย่างเงี้ยเราเห็นว่า
อืม อาจจะใช่ค่ะ ค่ะ
อเมริกากับจีนเนี่ยตอนนี้เป็นมิตรกันมากๆนะ แล้วเห็นฉากหน้าว่าเป็นยังไงแต่ว่าดูมาตรการที่มันสำคัญจริงอย่างเช่น
อืม
ตอนนี้จีนมี access สามารถที่จะเข้าถึงซอฟต์แวร์ AI ได้ 100% แล้วนะ คือไม่ถูกกีดกันที่จะไปนำเข้าซอฟต์แวร์ที่ใช้
อืม
AI เรื่องนี้สำคัญมากนะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อเมริกากับจีนเนี่ยเรียกว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นมากเรียกว่าค่อนข้างเป็นมิตรกันมากเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าเบื้องหลังคือทรัมป์อยากเคลียร์ทางเพราะเขาจะเอา
อา
TikTok ให้ได้เพราะโจทย์สำคัญของทรัมป์เนี่ยเขาต้องต่อสู้การต่อสู้ของเขาอยู่ในประเทศต่อสู้กับเดโมแครตเขาต้องได้แพลตฟอร์มอันนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้
ค่ะ อืม
จีนเนี่ยดีมากเลยในแง่ความสัมพันธ์กับอเมริกา
อืมค่ะแต่ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณ ณัฐาอธิบายตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่ามันเพิ่งมาประมาณสัก3วันก่อนได้มั้งที่บอกว่าทางคุณทรัมป์เนี่ยแกสั่งนะคะบอกว่า ถ้าระงับอะพูดง่ายๆคือเป็นการระงับส่งออกชิป AI อะจากบริษัท NVIDIA เลยนะคะไปมาเลเซียไทยซึ่งเราก็ร้อนๆหนาวๆเลยนะโอ้โหมาเราได้ยังไงเนี่ย เพื่อป้องกันการลักลอบชิปเข้าสู่ขั้นสูงนะคะเป็นชิปขั้นสูงเข้าสู่ประเทศจีนอันนี้เล่นละครอีกไหมคะ หรือว่า
คือมันเป็นอะไรที่เรียกว่า
อันนี้ตั้งใจจริงๆ
คือข่าวอย่างเนี้ยมันเตะตาคน
เออค่ะ
แต่มีใครที่ตระหนักได้ว่าเขาเปิดให้จีนเข้าถึงซอฟต์แวร์
เออ
AI ได้เรื่องการกีดกันชิป AI ที่มันเป็นเรื่องที่แบบ คือมันเห็นมันรู้กันอยู่แล้วนะเขาแค่มาปิดช่องอ่ะปิดช่องทางอ้อมเหมือนให้ดูอ่ะเป็น
ค่ะ
เหมือนแบบ flow มันไม่ออกมาอยู่แล้วแล้วคุณก็ไปปิดช่องไอ้ทางลัดทางอ้อม
อืมอืมค่ะ
ถูกไหม แค่นี้เองมันคล้ายๆกับอะไรรู้ไหมครับเรื่องวิธีการแบบนี้คือวิธีการแบบเล่นใหญ่ในเรื่องที่มันไม่มีสาระอ่ะในเรื่องที่มันไม่มี impact อะไรเลยอ่ะเล่นใหญ่ถูกไหม
เล่นใหญ่ไงเล่นไงสาระอ๋อค่ะ
เพราะมันไม่มาอยู่แล้ว
อะฮะ
เล่นใหญ่ในเรื่องไร้สาระเนี่ยเพิ่งเจอเมื่อวานวันก่อนนี่เอง
อืม
นะคือการส่งจดหมายไงครับ
ค่ะ อาส่งจดหมายน้อยไป14ประเทศ
จดหมายเนี่ยพร่ำพรรณนา นะฮะหลายย่อหน้าแต่สาระสำคัญจริงๆอยู่ในหน้า2ถ้าเกิดว่าแชร์หน้าแรกกันมาคุณจะไม่เห็นสาระสำคัญของจดหมายอันนั้นเลยมีแต่ไร้สาระทั้งนั้นเลยสาระสำคัญอยู่ในย่อหน้าสุดท้ายหน้าที่2คือยืดเวลาเจรจาให้ถึง1สิงหา อัตราที่บอกไปตรงหน้าแรกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้
อาใช่ ค่ะ อืม
คุณดูแต่หน้าแรกคุณไม่ได้อะไรเลยนะคุณได้แต่ละคร
<unintelligible> ค่ะ
สาระสำคัญอยู่แค่หน้า2แล้วสาระสำคัญในหน้า2ที่บอกว่ายืดเวลาถึง1สิงหาเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วบอกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนไม่ต้องส่งก็ได้จดหมายอ่ะแค่บอกว่ายืดเวลาให้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ไม่ต้องส่งจดหมายส่งมาจดหมายวันที่7นะวันที่7 กรกฎาคมถูกไหมครับส่งจดหมายเป็นข่าวมาคึกโครมคนตื่นมาวิเคราะห์ใหญ่เลย
อืม อืม ค่ะ มันระทึกดีอะมันระทึกดีมันระทึก
นะปรากฏหุ้นเอเชียก็บวกกันพึบพับหุ้นไทยก็ลบนิดเดียวทำไมเพราะตลาดตีความถูกไงครับราคาตลาดตีความถูกว่ามันไม่มีอะไร
มันสั่นสะทึกดี ใช่ อืม
นะแล้วที่ทำไมเขาต้องส่งเล่นใหญ่แบบนี้
อืม
นะเพราะว่าวันก่อน นะวันก่อนหน้านั้นคือ6กรกฎาคมเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐ แล้วก็ FBI เขาสิ้นสุดการสอบสวนกรณีเสียชีวิตของเจฟฟรีย์เอปสตีน
อืม
นะผมอ่านผิด
อืมคือ
มาตั้งนานแล้วเพิ่งจะตั้งใจฟังว่ามันคือเอปสตีนไม่ใช่เอปสไตน์นะ
<chuckles> คือใครคะ
เจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยก็เป็นอดีตนักการเงินที่ต้องหาคดี ค้าบริการทางเพศเด็กถูกไหมครับ มีเหยื่อเนี่ยพันกว่าคน
ค่ะ
แล้วในปี 2019เนี่ยเขาตายในคุก
อืม
นะสรุปอย่างรวดเร็วว่าเขาฆ่าตัวตาย
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับกล้องวงจรปิดมันเสีย
อืม อืม
นี่ประเทศอเมริกานะ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดเสียกับคดีกับผู้ต้องหาสำคัญฆ่าตัวตายในคุก นะเป็นอย่างนี้นะเป็นข้อสงสัยข้อกังขาของคนอเมริกาและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคนในรัฐบาลทรัมป์ที่รับผิดชอบเรื่องนี้เขาบอกเขามีไฟล์นะรายชื่อลูกค้าของเอปสตีนเนี่ยอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา
อืม ค่ะ
นะปรากฏว่า นะเมื่อวันที่6เนี่ยเสนอข่าวออกมาบอกว่า ข้อสอบสวนเสร็จหมดแล้ว DOJ กับ FBI บอกว่า
อืม
เจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยยืนยันว่าฆ่าตัวตายเอง นะอย่างที่ 2คือ
อืม
ไม่มีไฟล์ชื่อลูกค้าที่ว่า นะ
อืม
ไอ้กระแสความสงสัยกังขาว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีทั้งที่ทรัมป์เองก็เคยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเปิดได้ไม่มีอะไรทำปากกล้าใช่ไหมตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วแล้วจะคืนความยุติธรรมไงทรัมป์สู้กับอำนาจมืดถูกไหมครับแต่กลายเป็นเรื่องนี้เนี่ยทรัมป์เองก็ไม่พูดถึงเลย
ค่ะ อืม
นะแล้วก็พอข่าวมามันเริ่มมีกระแสความสงสัยว่าเฮ้ยหรือทรัมป์จะอยู่ในไฟล์อันนั้นว่าเคยใช้บริการมาก่อน หรือคนใกล้ชิดของเขาสตีฟแบนนอนอะไรทำนองนี้นะ
อา อะฮะ
มันเริ่มมีกระแสมาเสร็จแล้วไอ้จดหมายอันนี้ ก็ออกมา แล้วเป็นข่าวครึกโครมกบข่าวนี้หมดเลยเสียสิ้น
อ๋อ
ถูกไหมเมื่อคืนนี้มีคนดันไปถามนะตอนนี้มีอุบัติภัย
<chuckles> อะฮะ
อะไรภัยธรรมชาติที่เท็กซัสอะไรใช่ไหมครับ
อะฮะ
แล้วมีคนก็ไปถามว่าถามทรัมป์เรื่องเนี้ยไปถามจี้เรื่องเนี้ยทรัมป์ออกอาการขึ้นเฮ้ยมันมีเรื่องอุบัติภัยที่เท็กซัสมีเรื่องใหญ่โตมากมายคุณยังฟั่งพูดถึงเรื่องเจฟฟรีย์เอปสตีนอีกเหรอไอ้คนพันอย่างนี้ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเฮ้ยนี่มันคือความยุติธรรมของชาวอเมริกัน
ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมแต่คุณกลับแบบ
อืม
ignore มันแบบเห็นๆเลยพยายามเอาข่าวมากบคนไปถามก็ด่าเขา
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าย้อนกลับมาคุณจะไปสงสัยต่อก็ได้ว่าทรัมป์อยู่ในไฟล์นั้นหรือเปล่าแต่ย้อนกลับมาว่าทำไมจดหมายนี้ออกมาคุณเห็นวิธีการไหมครับ
อา
วิธีการ
สร้างข่าวกลบข่าวฉาว
ครับ แค่ประเทศแถวย่านอาเซียนนี้นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะนักการเมืองเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ
ใช่ไหมคะ อา
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าไอ้เรื่องของบอกว่าไปปิดช่อง NVIDIA ไทยมาเลอะไร
อือๆ
non effective นะแต่ว่าเกิดข่าวใช่ไหมแต่ที่สุดแล้วอ่ะคนไม่ค่อยไปสนใจว่าเฮ้ยเขาเปิดช่องให้
อืม
จีนเข้าถึงซอฟต์แวร์ AI อันนี้ใครไปสนใจใช่ไหมเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่ากับเรื่องที่รู้อยู่แล้วเอามาทำเป็นข่าวถูกไหมครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ